ท่านเคยบาดเจ็บหนักในป่ามาหรือเปล่า แล้วก็ไม่มีเครื่องมืออะไรเลย ซ้ำร้ายไม่ได้สร้างบ้านไว้ด้วยก็เลยตกที่นั่งลำบากเพราะ teleport กลับบ้านไม่ได้ ไม่ต้องกังวล ท่านสามารถรักษาชีวิตไว้ได้ใน 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ออกห่างจากพิสัยการโจมตีของปีศาจ แล้วหลบในที่ปลอดภัย ระวังอย่าให้มีปีศาจดุร้ายในบริเวณใกล้เคียงมาจู่โจมปลิดชีพท่าน เปิดแผงโต้ตอบ แตะหน้าอารมณ์ เลือกอารมณ์แล้วแตะนั่งสมาธิ ขั้นตอนที่ 2 ท่านจะเห็นตัวละครนั่งสมาธิ แล้วพลังชีวิตท่านจะเริ่มฟื้นฟู ขั้นตอนที่ 3 คอยตรวจตราสภาพแวดล้อมระวังปีศาจเข้ามาจู่โจมท่าน ทำตามนี้จะช่วยฟื้นฟูในป่าได้แต่ช้าสักหน่อย ท่านจึงควรวางแผนสร้างบ้านจะดีที่สุด